พวกกูเดินทะลุฟ้าแต่ดินกูพร้อมปะทุแต่ตัวนี้ก็บนได้ยินสติวิธีกูไม่มีอาวุธพวกกูเดินทะลุฟ้าคนลากไปถึงอนุ247.5กูเดินผ่าน
ลงจากยอดเขามานะครับจุติลงมาได้แล้ว ปอนอยังไม่กล้าลง
เอาก็ถีบรถเหรอบ่ให้อันเบ็ด
ดูสมรรถนะ WR 155 จากช่างเบสขับให้นะครับ รับจ้างขับ ดูแชมป์ดูแชมป์รถแชมป์ รถแซมรถแซม ยอด จานเก่งครับจานเก่งลงมาแล้ว ดูความชันนะครับ ดูช่างเบสดูช่างเบส ปิดท้ายด้วยช่างเบสดูสุดยอด
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเลย
ช่างต้าขนส่ง แค่จระเข้มาจากสำนักงานขนส่งส่งเข้าประกวด
หัว
โอ้เป็นป่าจากภูวัด
จะมาผ่านเด้อมือนี่
เจ็กน้อย
สามขาทางนี่โอเคเลยผ่าน
จากคำปะไหล ทีมงานนะครับ
ผ่าน
ต่างวัยนะครับ
มาสามขาไป
หมวดสองเป็นไงหมวด
ขวาง
ให้แน่ยี่เหรอวะ
เราขวางว่ะ ท่านพี่เจ๊ ต้องพาสามขา
นานว่าอยู่
ผู้ขวาง
นี่มันรัดไม่ได้นะ